สวัสดีครับอยู่กับหมอต้องครับวันนี้จะมาคุยว่าเวลาที่เราไปตลาดเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือจะต้องสวมแมสทุกครั้งนะครับผมสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับผมอันดับที่สองนะครับเวลาที่เราไปเดินเนี่ยพยายามเว้นระยะห่างจากคนอื่นนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับอันดับที่สามนะครับก็คือจะต้องล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปนะครับถ้าเกิดว่ามีเจอสถานที่ที่มีอ่างล้างมือสำหรับที่จะล้างมือได้ก็ล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ล้างมือทุกครั้งเลยนะครับหลังจากที่ไปหยิบจับนะครับโดยเฉพาะลูกบิดห้องน้ำสาธารณะนะครับหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นของสาธารณะนะครับผมเพราะว่า มีการติดเชื้อกันได้ง่ายนะครับในห้องน้ำสาธารณะโดยเฉพาะตรงบริเวณลูกบิดนะครับผมโอเค อันดับที่สี่นะครับเวลาที่เรา พยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสหน้าตาจมูกปากนะครับบริเวณใบหน้านะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราเวลามือเราเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับตัวเชื้อแล้วถ้าเกิดว่าเราป้ายหน้าป้ายตาป้ายจมูกอะไรนี้นะครับมันจะทำให้เราตัวเชื้อเนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณใบหน้านะครับสุดท้ายนะครับเวลาที่เราไปตลาดหรือว่าไปซื้อข้าวซื้อของที่ต่างๆเนี่ยพยายามวางแผนการซื้อนะครับเพื่อที่จะอยู่ในบริเวณที่ในตลาดหรือบริเวณที่มีคนพลุกพล่านเนี่ยให้สั้นที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ควรพาเด็กหรือผู้สูงอายุไปกับเราด้วยนะครับครับอันนี้เป็นวิธี เบื้องต้นนะครับในการที่จะดูแลตัวเองในเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปซื้อข้าวซื้อของในตลาดนะครับโอเค